ค่ะก็วันนี้มาอยู่กับ T&P BIKE SHOP นะคะวันนี้จะพามาชมกับรถเข้าใหม่นะคะคันนี้จะเป็น Yamaha M-slaz นะคะสีเหลืองรถบ้านนะคะรถปี 2017 จดทะเบียนปี 2018 นะคะคันนี้รถอายุ 4 ปีกว่านะคะคันนี้รถเดิมๆโรงงานนะคะไม่มีประวัติล้มชนหนักเจ้าของ2มือนะคะพรบภาษีไม่ขาดนะคะยาวๆ ภาษีสิงหาคม 67 พรบธันวาคม 67 นะคะเดี๋ยวเราพามาชมรอบๆคันกันดูบ้างนะคะ สำหรับคันนี้รถสวยๆนะคะรถเดิมๆโรงงานนะคะ ไม่มีล้มชนหนักแน่นอนนะคะรับประกันให้เลยรับซื้อจากเจ้าของโดยตรงนะคะสำหรับคันนี้ ชุดสีด้านขวาสวยนะคะไม่มีรอยไม่มีตำหนิเลยนะคะทางด้านขวา ทางด้านชุดสีทางด้านหลังก็สวยนะคะเบาะไม่มีขาดนะคะ เบาะสวยๆไม่มีขาด ท่อเดิมสวยนะคะ มีตำหนินิดหน่อยนะคะ น็อตเดิม ไม่เคยขยับเลยนะคะสำหรับน็อตเครื่อง คันนี้เดิมทั้งคันเลยนะคะเดิมๆเลยดอกยางหน้าหลังยังเหลือนะคะสำหรับคันนี้ เดี๋ยวมาดูด้านซ้ายกันบ้างนะคะ ทางซ้ายทางด้านหลัง มีตำหนินิดหน่อยนะคะ ตำหนิ เกิดจากการขึ้นซ้อนนะคะไม่ใช่ล้มใดๆทั้งสิ้นนะคะรอยขีดข่วนบนจุดสีเฉยๆนะคะไม่ใช่รอยถลอกหนักนะคะ รอยขีดข่วนตามการใช้งาน ชุดสีด้านนี้ก็จะมีรอยบ้างนะคะรอยขีดข่วน นิดหน่อยบนสติกเกอร์นะคะบนชุดสีนิดหน่อยสีถลอกเฉยๆนะคะไม่ใช่รอยล้มนะคะ M slash ถ้าล้มเนี่ยมันจะเป็น รอยสไลด์ทางด้านตรงจุดนี้นะคะตัวนี้รับประกันให้เลยว่าไม่มีล้มชนหนักนะคะเจ้าของดูแลดี นี่คือเดิมๆนะคะปลอกแฮนด์ยังใหม่เอี่ยมนะคะคันนี้ใช้งานยาวๆตุ้มปลายแฮนด์มีให้ครบ กระจกเดิมโรงงานนะคะ กระจกเดิมโรงงานยามาฮ่าเลย คันนี้มีของแต่งเป็น การ์ดหม้อน้ำนะคะ ซื้อไปก็ไม่ต้องไปใส่เองนะคะมีให้เลย สำหรับคันนี้ค่อนข้างที่จะสวยมากๆเลยค่ะรถสวยมากๆเลยนะคะตำหนิน้อยนะคะคันนี้ โช้คนี้ไม่เคยขยับเลยนะคะไม่เคยปรับโช้คเลยเป็นโช้คมาเดิมๆจากโรงงานเลยนะคะไม่เคยแกะเลย ก็มีสติกเกอร์ลอกหน่อยนะคะ พอโดนเสียดสีเวลาขับรถนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ตามที่แจ้งเลยภาษีสิงหาคม 67 พรบ 27 ธันวา 67 นะคะคันนี้ รถสองมือนะคะ หน้า 16 หน้า 16 นะคะ สิงหาคม 67 ยาวๆ ก็หน้า 18 นะคะ มีประวัติโอนย้ายปกตินะคะ ไม่มีล้มชนหนักใดๆทั้งสิ้นนะคะ สำหรับคันนี้สวยๆเลยนะคะ หนีน้อยมากๆเลย กุญแจมีให้1ดอกนะคะสำหรับคันนี้กุญแจ1ดอก มาดูเลขไมล์กันบ้าง คันนี้เลขไมล์อยู่ที่ 31,223 กิโลเลขไมล์แท้นะคะ ไม่กรอนะคะรับประกันให้เลย ทางเราไม่กรอนะคะ รับซื้อจากเจ้าของแบบไหนก็คือแบบนั้นเลยนะคะ เลขไมล์ 31,223 กิโลนะคะ โอเคแล้วเราลองมาสตาร์ทเครื่องกันบ้าง สตาร์ทง่ายทีเดียวติดเลยนะคะคันนี้รับประกันเลยเครื่องดีมากๆนะคะ รถทุกคันเรา service เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเปลี่ยนกรองน้ำมันเครื่องให้หมดเลยนะคะ โอเค มาดูไฟ stop เบรกนะคะ ไฟ stop เบรกมือนะคะ ติดครบนะคะ ไฟ stop เบรกเท้าติดครบ ระบบไฟด้านหลังไฟท้ายติดนะคะ มาดูไฟเลี้ยวซ้ายบ้าง ไฟเลี้ยวซ้ายด้านหน้านะคะ ไฟเลี้ยวซ้ายด้านหลัง มาดูไฟเลี้ยวขวา ไฟเลี้ยวขวาด้านหน้านะคะ ติดครบ ไฟเลี้ยวขวาด้านหลัง ติดครบนะคะ แต่ดังนะคะโอเค ดูไฟสูงไฟต่ำกันบ้าง สูงไฟต่ำติดครบนะคะ สวิตช์ทุกอย่างใช้ได้ปกติหมดนะคะ ไม่มีปัญหาไม่พังนะคะ ใช้ได้หมดเลย ลองมาเบิ้ลเครื่องกันดูบ้างนะคะ ค่ะก็สำหรับคันนี้นะคะ ลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจนะคะ สามารถติดต่อสอบถามได้ที่ Facebook Open ที่พันนะคะ เบอร์โทรติดต่อ 0651230568 Line ID 0895804268 หรือเพจ Facebook T&P BIKE SHOP BY TONPLE นะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากค่ะ